สวัสดีวันหยุดครับ วันนี้เราจะมา ติดตั้งคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อตัวนี้นี่ คิ้วล้อนะครับ อันนี้เป็นกระบะแคปฟอร์ดนะครับ ก่อนติดตั้งเราก็ ทำความสะอาดกันนะครับ ความสะอาด คิ้วแถวนี้ นะฮะผมเอาซันไลต์ล้างก่อนนะครับ แล้วค่อยติดทีหลังนะครับ นี่ฮะก็ใช้ไขควงขันนะฮะขันออก ทั่วไปนะครับ อ่าดึงออกครับ ตั้งตกใจครับคลิปตัวนี้มันดึงออกได้ครับนี่ตัวนี้ นี่ออกแล้วนี่ นะครับ ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันครับ สามตัวนะครับตรงนี้ ก็ขันออกทั้งสามเลยนะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นของด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับมีสองชิ้นนะครับสองส่วน ส่วนหนึ่งจะอยู่ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งจะยาวไปถึงขอบตรงนี้นะครับ ชิ้นนี้จะติดอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีรูน็อตนะครับ มันจะตรงกับรูเดิมนะครับให้เราคลายน็อตออกแล้วก็สวมเข้าไปใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจะมีรูน็อตอยู่นะถอดออกแล้วก็ใส่นะ มีรูน็อตของมันอยู่นะ ใส่ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับหลังจากใส่น็อตนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะ มีรูมันอยู่นะตรงกันนะ นี่ชุดหน้านะ ลาดติดก็ มีกาวสองหน้านะครับก็เราเอาอันนี้ นะครับ ก็ค่อยๆดึงแล้วก็ ค่อยๆกดรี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 ดมาเรื่อยๆนะครับ รีดจนถึงนี่นะฮะให้มันกบกันอย่างนี้นะครับ รีดประมาณนี้ ครับหลังจากติดตั้งไปหนึ่งข้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนข้างหลังยังไม่ติดนะครับ ข้างหลังฝั่งนี้ยังไม่ติดนะครับ ติดแค่ฝั่งนี้นะครับ ครับส่วนตัวข้างหลังเราก็ดู ดูไอ้คิ้วตัวนี้ก่อนนะครับว่ามีกี่รูนะครับ ก็จะมี หนึ่งสองสามฝั่งนี้นะครับ แกะน็อตสามตัวนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับแกะน็อตตัวเดียวครับ ใต้บังโคลนตัวนี้ครับหนึ่งตัวตรงนี้นะฮะ ไม่จำเป็นแกะหมดก็ได้ครับไม่ต้องแกะหมด ทำตามขั้นตอนเดิมครับ นะครับฝั่งที่มีฝาถังน้ำมันนะครับ จะมีรอยต่อของกาวสองหน้านะครับอยู่ตรงนี้ กับตรงนี้นะครับอย่าลืมแกะออกก่อนปิด อย่าลืมแกะก่อนใส่ประกบอย่างนี้นะครับไม่งั้นจะแกะไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับจุดรอยต่อ นะครับ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมครับ นี่ครับจุดรอยต่อดึงมานี่มันจะขาดเลยนะครับขาดอย่างนั้นเลยนะฮะ แล้วเราก็ดึงตัวนี้ต่อนะครับดึงไปเรื่อยครับ แล้วก็รีดนะครับ ดึงแล้วก็รีดนะครับค่อยๆดึงนะฮะแล้วขาดนะครับ ดึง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  พอมาถึงตรงนี้มันจะขาดนะครับนี่ นี่นะมันเป็นรอยต่อนะครับ มันเป็นช่วงรอยต่อนะครับ นี่รอยต่ออีกที่หนึ่งฮะนี่ครับดึงอันนี้จะยาวจนถึงนู่นเลยนะครับ ถ้าขาดตรงกลางแล้วยังไงก็แกะตรงปลายนู่นนะครับ ค่อยๆแกะไปเรื่อยนะครับ ก็ข้างหลังก็จะอาจจะได้แปลงน็อตสักตัวนะครับ อาจจะนะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะนะครับ ถ้ามัน อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ ในภาพรวมก็ ออกมาสวยครับ นี่นะฮะ ฝั่งนี้ยังไม่ติดนะครับ ติดได้ข้างหนึ่งนะครับข้างนู้นแต่ข้างนี้ยังไม่ติดนะครับ นะครับหลังจากติดตั้งแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ